บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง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 
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ตาจะมาออก ตาจะออกมาอธิบายนะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนตาไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ หาว่าตาส่งข้อมูลให้กับน้าแต หาว่าตาเป็นนกสองหัว หาว่าตาไม่รักหลานจริง ตาก็ไม่อยากว่าให้ใครนะครับ ตาไม่เคยติดตามน้าแตตั้งแต่ทะเลาะกันมานะครับ แม่น้องก็เหมือนกัน ตาไม่เคยดูคลิป ไม่เคยดูไลฟ์สด แล้วมาว่าให้ตาได้นะ จะไปเขวะตาทำไม มันจะเด้งขึ้นอะไรก็ช่างเถอะ ตาไม่เคยเข้าไปเลย มันจะเป็นชื่อตาก็ช่าง ข้อมูลคอมพิวเตอร์อะไร ตาทำไม่เป็นด้วย ตาจะค้นข้อมูลที่ไหน ค้นความลับที่ไหนไปส่งให้น้าแต่ หาคอนเทนต์ หาอะไร หามาแขวะแต่ตา ตาก็อยู่บ้านลุงพลป้าแตนดีๆ บ้านตัวเองยังไม่ได้เข้าไปเลย ไปก็แค่ไปผ่านหน้าบ้านเฉยๆ ตาเห็นคลิปแล้ว ตาได้ยินเขาพูดแล้ว ตาก็เดือดเป็นอยู่นะครับ ไปบางเยี่ยม ถึงเวลาตาก็ไป อันนี้บ้านนกดาวยังไม่มา ห้องเดียวสี่ห้าคน ตาจะทำอะไร ตาจะพูดอะไร ตาก็เกรงใจ บ้านก็เป็นบ้านเขา อันนี้ก็เป็นสิทธิของตาด้วย ที่ตาจะไป ที่ตาจะอยู่ตรงไหน ตาก็เคยบอกแล้วว่า เรื่องราวมันจบ คดีมันจบ ระหว่างอยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็บ้านตา แล้วก็บางเยี่ยม ตายังไม่ตัดสินใจไปอยู่ที่ไหนนะครับ ตาไปเห็นแล้ว <coughs> ตาโห ทำไมมาว่าได้เราไม่เคยเลย เราไม่เคยจะค้นข้อมูลจะหาข้อมูลหาความลับ ไปส่งให้แม่ไปส่งให้น้อง ไปส่งให้น้าแต ไปถามน้าแตสิ ไปถามน้าแตได้เลย ตาส่งอะไรไปให้น้าแต ไม่น่าล่ะ เอฟ ซี ถึงหนีตาหมดเลย เอฟ ซี ถึงไม่เข้ามาหาตา ไหวเข แน่นอน ถ้าหากเป็นตาก็ตาก็ต้องคิด อยู่บ้านลุงบ้านป้าแล้วจะไปล้วงข้อมูลจะไปหาความลับอะไรไปส่งให้คนโน้นให้ส่งให้คนนี้ ครั้งก่อนก็หาว่าตาขายข่าว ตาก็ไม่เคยขายข่าว ไม่เคยว่าให้ใคร ก็มีครั้งหนึ่งที่คนบอกว่า จ้างให้ตาด่าลุงพลน่ะ ตาว่าตาไม่เอาคุณอยากด่าก็ด่าไปเถอะ ตาไม่ด่าหรอกเงินใครเงินจ้างด่าตาก็ไม่เอา เงินขายข่าวตาก็ไม่เอา แล้วตามาเห็นคลิปแล้ว เพราะว่าตาส่งข้อมูลให้น้าแต ตาเป็นนกสองหัว ตาเป็นคนไม่ดี ตาเป็นคนกระล่อน ต่อไป ตาจะไม่เข้าช่องพวก คนที่ว่าให้ตาเลยนะ ตาจะไม่เข้าไปดูเลย ทั้งๆที่เราเราอยู่ฝ่ายฝ่ายเดียวกัน ตาก็ไม่เคยว่าให้เลย แต่ครั้งนี้ตาก็ทนไม่ไหวเนาะ ตาก็ทนไม่ไหว ถึงว่าตาอยู่คนเดียว ตาก็ไม่ไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดเลย ว่าจะต้องเอา ความพูดตรงนั้นเอาตรงนี้ไป เกี่ยวกับใบโฉนดที่ดินเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไปส่งให้ แต่วันนั้นก็ป้าเขาก็มาก็จริงป้าเขาก็แค่เอามาให้ดู เอามาให้ดู นี่พ่อ ป้าได้ที่ดินใหม่แล้ว เขาก็เอาคุดแดงมาให้ตาดู ก็ตาก็แค่ดู ตาก็ไม่ได้เอา อะไรที่ป้า พูดให้ตาฟังส่งไปให้ แล้วก็ที่ตาถ่ายที่ตาถ่ายวันนั้นน่ะ ข้างในน่ะ ก็หาว่าตาถ่ายส่งไว้ให้เขา ตาก็ไม่ได้ส่งไว้ให้ใครอาจเขาจะเห็นในคลิปตาก็เหมือนตาเห็นในคลิปเขานี่แหละเนาะ ก็ไปว่าให้ตาโอ้ทำไงดีเรา อะไรก็ผิดผิดไปหมด ไปโดนบ้านรกรุงรังเหมือนรังหนูเหมือนอะไร ไม่มีระเบียบเรียบร้อย ว่าเรา แต่ตาก็ไม่หนีปัญหานะครับตาก็ไม่หนีปัญหาใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ ตาก็ยึดมั่นในคำในตาในในตัวของตาเอง ใครจะว่าให้ตาอย่างนั้นอย่างนี้ตาก็ไม่ ไม่ไม่ทิ้งลุงไม่ทิ้งป้านะ ตาก็ยืนยืนเคียงข้างไปจนกว่าว่าคดีมันจะจบนะครับ คดีมันจบแล้วตาไปทางไหนตาก็ตายังยังไม่เอ่ยนะครับยังไม่เอ่ยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรที่จริงจังก็อย่าไปว่าให้ตา ไปด่าตาทำไม ตาก็ไม่ได้ ช่องตาก็ช่องตาก็บอกอยู่แล้วตาไม่ด่า ตาไม่ด่าไม่โกหก ตาพูดความจริง ใครอยากถามโทรโทรมาถามได้นะครับโทรมาถามได้ ถ้าอันไหนตาตอบได้ตาก็ตอบอันไหนตาตอบไม่ได้ตาก็ไม่ตอบ ถามว่ารักไหมรักหลานไหมรัก รักลูกไหมรัก รักครอบครัวไหมรัก แต่มันแยกออกมา มันแยกออกมาอยู่คนเดียว เพราะอะไรเพราะครอบครัวไม่ถูกกัน รู้ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าครอบครัวตาไม่ถูกกัน พอไม่ถูกกับเขาแล้ว แล้วหาว่าตาส่งส่งซิกส่งข่าว อืมส่งข้อมูล เป็นนกสองหัว เอาความลับไปให้ลูก บางคนตาตาเข้าไปทักในไลฟ์ในอะไรอืม ดูสิ ไม่มีครับไม่มีครับ ถ้ามี ถ้ามีก็ ก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นภาพโปรไฟล์ตาขึ้นนะครับตาเข้าไปช่องไหนเขาจะจำได้นะครับเขาจะจำได้นี่คือตาชาญนะครับ